เรื่องของความเร็ว ในการทำให้แอปทำงานเร็วขึ้น คุณต้องเข้าใจแนวคิดหลักบางอย่างก่อน ตามหลักการแล้วผู้ใช้แอปไม่ควรต้องรอให้แอป sync ข้อมูลหรือตอบสนองต่อ Input แอปที่ปรับแต่งมาอย่างดี สามารถบรรลุอุดมคตินี้ได้ AppSheet ทำงานบนอุปกรณ์เคลื่อนที่หรือเบราว์เซอร์ และข้อมูลตารางทั้งหมดที่ใช้ในแอป จะได้รับการเก็บรักษาไว้ในสำเนาในเครื่องบนอุปกรณ์ เวลาแฝงเทียบกับปริมาณงาน เมื่อเราอ้างถึงประสิทธิภาพของแอป โดยทั่วไปเราจะหมายถึงการตอบสนองของแอปตามที่ผู้ใช้ปลายทางของแอปรับรู้ คำว่า latency หมายถึงเวลาที่ใช้ในการรอ การตอบสนองของแอปเกี่ยวข้องโดยตรงกับเวลาแฝงที่รับรู้ เป้าหมายของเราคือลดเวลาแฝงที่ผู้ใช้ปลายทางรับรู้ เมื่อคุณเข้าใจวิธีการทำงานของ AppSheet แล้ว คุณจะเห็นว่ามีระบบต่างๆที่สื่อสารระหว่างกัน การสื่อสารแต่ละครั้งเกี่ยวข้องกับการถ่ายโอนข้อมูลระหว่างระบบ ในบริบทนี้เวลาแฝงหมายถึงเวลาที่ระบบใช้ในการตอบกลับคำขอในขั้นต้น คำว่า throughput หมายถึงจำนวนข้อมูลที่สามารถถ่ายโอนได้ต่อวินาที ตัวอย่างเช่นในการดึงสเปรดชีตจาก Google Drive เวลาแฝงโดยรวมคือผลรวมของเวลาแฝงเริ่มต้นในการตอบสนองต่อคำขอ และเวลาที่ใช้ในการถ่ายโอนข้อมูลจริง การ sync ทำงานอย่างไร AppSheet ไม่สามารถเชื่อมต่อกับผู้ให้บริการข้อมูลระบบคลาวด์ได้โดยตรง แต่จะสื่อสารกับบริการแบ็กเอนด์ของ AppSheet Server ซึ่งจะทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการสื่อสารกับผู้ให้บริการระบบคลาวด์แทน การจัดการระดับนี้จำเป็นเพื่อความปลอดภัย แต่ยังมีประโยชน์ด้านประสิทธิภาพอีกด้วย เริ่มแรกเรามาพิจารณากรณีของการ sync ในแอปแบบอ่านอย่างเดียว ลักษณะการทำงานนี้เกิดขึ้นระหว่างการเปิดใช้แอปใด ๆ และในแอปใด ๆ ที่เปิดใช้งานตัวเลือก Sync on Start เป็นครั้งแรก อ่านขั้นตอนที่ หนึ่ง เมื่อแอปบนอุปกรณ์เคลื่อนที่เริ่มการ sync แอปจะขอข้อมูลจาก AppSheet Server และ AppSheet จะขอข้อมูลจากผู้ให้บริการคลาวด์ อ่านขั้นตอนที่ สอง เมื่อ AppSheet Server ได้รับข้อมูลจากผู้ให้บริการระบบคลาวด์ เซิร์ฟเวอร์จะคำนวณคอลัมน์เสมือนใดๆที่กำหนดไว้ แล้วส่งคืนข้อมูลไปยังแอปบนอุปกรณ์เคลื่อนที่ เขียนขั้นตอนที่ สาม แอปจะส่งแถวข้อมูลที่ถูกเพิ่ม ถูกอัปเดต หรือถูกลบของแต่ละแถวไปยัง AppSheet Server หากคุณถ่ายภาพภาพวาดหรือลายเซ็นข้อมูลเหล่านั้น จะถูกส่งไปพร้อมกับแถวข้อมูล เขียนขั้นตอนที่ สี่ เมื่อ AppSheet Server ได้รับข้อมูลนี้ จะเขียนข้อมูลกลับไปยังผู้ให้บริการระบบคลาวด์ หากมีการกำหนดการทำงานอัตโนมัติใด ๆ ไว้ ระบบก็จะเรียกใช้เช่นกัน โดยปกติแล้วแถวที่อัปเดตจะต้องอ่านซ้ำจากผู้ให้บริการระบบคลาวด์ก่อนที่จะดำเนินการ